สวัสดีครับผม ปลาไม้ห้วยราชครับ วันนี้มารายงานตัวกับพี่น้องอยู่บอครับผมบอที่สิลงป่าวันที่ยี่สิบเก้า กรกฎาคมยี่สิบเก้าที่ห้อนี่ครับผม เออ มาครับ ทีมงานปอสร้างครับ มื้อนี้เพิ่นพากันมาเอาไม้เอา เอ่อ เก็บทำความสะอาดครับผมเอารถมาลากไม้ลากหยังขึ้นครับ
พอนั่นเอา
ครับผม
เอาของครบ
เอาใส่รถลากครับผมไม่ นี่ครับ
กำลังเอาไม้ขึ้นทีมงาน
นู่น ก่อสร้างครับ ลุยเองครับผม นี่ลุยเองเลยครับ ให้พี่น้องนี่วานสบายสบายครับเพิ่นลุยเองเลยครับผมนี่เบิ่งเอาครับ เดี๋ยวจะเอารถลากขึ้นมาครับผมพี่น้อง ยันมาขั้นนี้แหละครับจะลาก ขั้นแดงๆนี่แหละครับผม นี่ ลบลบลบ ลบลบ
อ่ามันเบามันเบาแป๊บเดียวอ่ะ
เอามือดึงก็มาแล้วนั่น
<laughs>
เอามือดึงก็มาแล้วมันลอยน้ำอยู่ดึง
แมนบัว
เออ
<laughs> พี่น้องก็มือดึงก็มา <laughs>
มันลอยเนาะ
เอาเอาดึงผูกให้มันสั่นก็เก้า พี่น้อง
ช่วยกันดึงว่า ช่วยกันมันดึงมาดิ
มามาพี่น้องช่วยกันดึง ต่อครับผมพี่น้อง อันนี้มันกิ่งหน่อยๆเองครับผมมา ของล้างเขาก็นำโดย ปอช่างครับป่าช่างเขาลุยครับผมลุยเป็นลุยครับ เอาขอนใหญ่ขึ้นครับผมเอาต้นใหญ่ขึ้นมานี่ แต่ว่าก็ยังยังอีกอยู่นะครับผมพี่น้อง ถอยก่อนพี่น้อง ถอยไอ้ สลิงครับผมลุดลุดแล้วครับผม มามานี่ อีกเลยครับผมเป็นยังไง เออ เดี๋ยวไปเอาต้นใหญ่ครับต้นนี้ยังว่ามันต้นใหญ่บ่แมนครับผมยังมีอยู่ครับ
เอาแค่นั้นแหละรอเลย เอาไป
เล็กอาปางซางเลยครับผมต้องมางัด เข็ดมันคง เอามาอาศัยเสาไฟฟ้าระวังเนี่ยล่ะไฟช็อตอ่ะนะ เอาอีกบ่นั่น มา ไป มาไป ขึ้นมา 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 โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว พ่อพ่อพ่อเดี๋ยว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 คือเป็นที่ พี่น้อง ครับผม นี่เฮาเอารถลากกิ่งไงออกครับ เฮาก็ที่มี ทีมงานเก็บกิ่งเล็กกิ่งน้อยขึ้นน้ำครับนำโดย ตาช่างเขาคือเก่าครับผม ลุยเองคือผมว่านะครับนี่ ลุยลูกเดียวครับปลาช่างผม เอา พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ ว่างทุนว่ายังไงแล้วครับผม นี่ปลาช่างกำลังลุยเอาไม้ออกให้ครับ ให้ได้วานง่ายๆกันครับผม ใส่รถดึงครับผม ใกล้สิเบิดแล้วครับ เออเหลืออยู่นี่บ่กี่ต้นครับผมแล้วก็ฟังหูน้ำหน่อยนึงครับ ไปอยู่บ่ เอาอยู่ครับผมอยู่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  <laughs> พ่อพ่อครับพ่อ เออ เอาดึง ดึงขึ้นมา เบนขึ้นมาบ้านี่นี่ครับผม เอาดึงอีก ดึงไป ขึ้นมา
มาแล้วขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมา
สุดท้ายแล้ว เออ
เรียบร้อยครับ ขอนใหญ่ๆเรียบร้อยเบิดแล้วครับผม นี่ เดี๋ยวจากนั้นก็เลี้ยเล็กน้อยๆครับ เป็นกำลังเอาขึ้นกันอยู่ครับผมก่อสร้างคือเขา จบภารกิจของรถใหญ่รถไถครับผมบ่มี ต้นใหญ่แล้วบาดนี้เดี๋ยวจะกิ่งน้อยๆครับ เบิดแล้วครับผม ต้นไม้ รถลากขึ้นเบิดแล้วครับ ปอช่างก็ เอาไม้เอาน้อยๆขึ้นตามครับผมนี่กำลังยางหารถใกล้สิรอบแล้วครับพี่น้อง คุณครับอยู่ฝั่งตรงข้ามกับผมเหรอครับ เดี๋ยวกำลังย่างรอบๆครับผมไปฮอดทั้งผู้ตรงต้นผู้มันก็จบภารกิจครับผม ภารกิจการเอาไม้เอาหยังขึ้นให้ครับพี่น้อง นี่ ครับผมพี่น้อง ภารกิจ ก่อสร้างเรียบร้อยครับผม เออ มือนี้มาเอา ไม้เอาหยังขึ้นเรียบร้อยแล้วครับก่อสร้างเฮา เออ เดี๋ยวจะเอิ่นเพิ่นมาบอกมือนี้เพิ่นว่าเพิ่นมีหยังบ่รู้เพราะว่าเพิ่นมาบอกว่ามีรางวัลมีหยังแล้ว แต่ว่าโปรโมชั่นเพิ่นมีครับ มื้อนี้เพิ่นบอก รางวัลก็ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็สามร้อย พี่น้อง เดี๋ยวใหญ่เอื้อนเพิ่นมาบอกว่า มื้อนั้นประกาศไปแล้วว่าราคาเท่าใดจังใดลงมือใดเนาะครับ ลงลงก็คือวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมสิฮอดนี่ครับผม เดี๋ยวอย่าเพิ่นมาบอกว่าเพิ่นมีหยังครับ ก่อสร้างอยู่ไหนล่ะก่อสร้างเฮา มีหยังกว่ามันนี่ดูมันมืดครับผมผมก็ ก็มืดอ่ะใส่หมวกถอดหมวกออกดูถอดหมวกออก
ครับ สวัสดีครับทีมงาน
มันบ่เห็นมันมืด
เออเออจำได้
อุ้ยทำไมมืดเลย
เออเอาว่าไป
เนาะครับเนาะปลาสร้างนี่ล่ะเออ
เออว่าจังไดกว่า
วันนี้เปิดฤดูกาลใหม่ครับ
หมวกมืด
เออ ที่แรกว่าลงเฟซบุ๊กว่าสามร้อย
สามร้อย
บัตรที่นี่เหลือสองร้อยห้าสิบครับ
โปรโมชั่นครับผมโปรโมชั่นมาอีก
เออโปรโมชั่นเออ
ลดให้ห้า
เออหลังจาก
เออลดให้
มีรางวัลพันหนึ่ง
มือละวันพันหนึ่ง
ห้าร้อย
รางวัลเหมือนเดิม
ห้าร้อยสามร้อยครับรางวัลเหมือนเดิมครับ
แล้วก็สามร้อย ฟังเป็นเดิม
เหมือนเดิม
บางฝั่งเหมือนเดิมลดเฉพาะแพครับสองร้อยห้าสิบ
ครับผม มาพี่น้องมาครับผมพี่น้องเอาตามนี้ครับผม
ลดสองร้อยครับผม ครับโปรดรับทราบครับผม
มาพ้อกันวันที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้ากรกฎาคมมาพ้อกันครับผม
ครับยี่สิบเก้ากรกฎาคมมาพ้อกันครับขอให้พี่น้องเชิญเซียนแหทุกท่าน
ครับผม เออ
มาพบกันที่นี่ครับ ขอบคุณครับ
ครับผมติดตามครับตอนนี้เวราศิวะ
อืม
ศรีแก้วและกาป่อสร้างครับผม จบคลิปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มามาพี่น้องมา เออโปรโมชั่นยังขนาดเลยครับผม ป่อสร้างเฮา
เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนเอาเดี๋ยวจะเอาข้าว
กินข้าวก่อนเนาะ
ไปแล้ว